สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมอีกแล้วนะครับนายดับเอกนะครับวันนี้ก็ตัวเกมก็ re-rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมก็ได้ทำการไต่ Challenge Battle นะครับนะรอบนี้เป็น Challenge Battle แบบสมบัติมหาศาลนะครับนะก็ดึงธงกันมันพอสมควรนะครับนะก็ตอนนี้ผมไต่ rank จนเสร็จแล้วนะครับนะไต่เกินมาจนถึงแต้ม หนึ่งแสนสามหมื่น ด้วยนะครับนะก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอีเวนต์ใหม่มาให้เล่นนะนะแชมเปี้ยนชิพนะนะคือมันก็ไม่ได้ใหม่ แต่หมายความว่าคือมันมีมาให้เล่นนะครับนะก็ ก็มันไม่ได้ใหม่สำหรับอาจจะไม่ใหม่สำหรับคนอื่นแต่มันใหม่สำหรับผมไงผมไม่เคยเล่นนะนะแล้วก็มันอยู่ในระหว่างการรับแต้ม challenge นะนะแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นเล่น challenge ก็ได้แต้มเก็บแต้มเขาไปเล่นแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เล่น league battle หรือว่าเล่น rank ธรรมดาก็อ่าเก็บแต้มเขาไปเล่นแชมเปี้ยนชิพอะไรอย่างนี้ผมก็อยากจะลองแบบเก็บแต้มเล่นๆนะครับนะเออในรอบนี้ใน ห้า วันหรือว่าใน rank สิบสี่ วันรอบนี้ก็ผมก็จะพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนะไม่รู้ว่าจะเก็บแต้มสู้คนอื่นได้หรือเปล่าเพราะว่าคนอื่นนี่เขาเก็บแต้มนี่กันไวมากๆนะครับนะส่วนผมก็ถ้าไม่กดโบนัสเรือหรือว่าไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนี่ยก็จะได้แต้มอ่าประมาณหมื่นกว่าๆนะนะคนอื่นเขาน่าจะเล่นได้ประมาณ สองหมื่น นู่นอะไรประมาณนี้นะครับนะก็โอเควันนี้นะฮะผมจะเอา gameplay การเล่นสมบัติมหาศาลของผมมาให้ได้รับชมกันนะครับนะโดยตัวที่ผมใช้ในการเล่นรอบนี้ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับนะทีมซาโบรุจินะครับแต่ก็ ใส่พวกตัวโบนัสพลังมาอะไรอย่างนี้นะครับนะก็พวกตัวโบนัสพลังเนี่ยบางตัวก็ไม่ได้ปั้นไม่ได้อะไรนะครับนะ sup ก็ น้อยมากนะครับนะแค่แปดสิบแปดนะครับนะพวกแท็กอะไรนี่อย่าไปหาว่ามีหรือเปล่านะ <laughs> ไม่มีเลยมากกว่านะครับนะแท็กนี้อย่าไปสนใจนะนะพลังรวมปาร์ตี้ก็อยู่แค่ สามหมื่นสี่พัน นะครับนะตัวที่เล่นก็ ซาโบรุจินะครับนะส่วนมากก็จะเล่นเป็นซาโบก็บางเกมก็อาจจะมีเปิดเป็นรุจิบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าเหรียญรุจิของผมเนี่ยมันเป็นเหรียญไคโดนะครับนะเป็นเหรียญไคโดธรรมดาธรรมดานะครับนะก็มันจะบวกพลังชีวิตกับพลังโจมตีนะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเหรียญนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำอ่า ไอ ดี เจ้าของเก่าก่อนที่เขาจะขายผมเนี่ยเขาเป็นคนทำไว้นะนะซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเวลาทำผมทำเหรียญให้รุจิเนี่ยผมจะไม่ได้เน้นพลังโจมตีให้มันแบบสุดๆอะไรขนาดนั้นนะนะบวกสักห้าร้อยนี่ก็เหลือๆแล้วนะนะแล้วผมก็จะเอาไปเน้นพวกพลังป้องกันหรือว่าพลังชีวิตให้มันเยอะๆนะนะเพราะว่ารุจิเนี่ยมันต่อยแรงโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เวลาเราต่อยในธงเนี่ยมันจะเด้งเลือดอีกนะครับนะซึ่งจุดเด่นของเจ้ารุจิเนี่ยคือขอให้ได้ต่อยแค่นั้นเลยจริงๆครับโดนตัดเลือดใส่เหรียญย่นตัดเลือดมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแค่นั้นก็ไม่โดนตัดเลือดแล้วนะครับนะก็เลย เป็นตัวละครที่ขอให้ได้ต่อยแค่นั้นเลยนะครับนะระวังอย่าไปโดนเบิร์ตายแค่นี้ตัวรุจิก็เก่งแล้วนะครับนะแล้วก็นะครับสำหรับซาโบนะครับนะผมก็ยัดพลังชีวิตกับพลังป้องกันก็คือกะเอามาดึงธงอย่างเดียวเลยนะครับนะแต่ว่าผมคำนวณไปผิดผมตอนแรกกับผมอยากจะลองว่าเอ้ยถ้าซาโบเราเนี่ยเวลาเราดึงธงเสร็จปุ๊บแล้วเราสมมติว่าถ้าเราดึงธงเสร็จผมหาเหรียญลด cooldown skill สองมาอ่ะย่น cooldown skill สองเร็วขึ้นเมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับแล้วก็มีย่น cooldown skill สองเร็วขึ้นเมื่อ เค โอ นะครับนะซึ่งอันเนี้ยผมอะ ไปหาที่มันเป็นแบบว่า combo แท็กลูฟี่แท็กพวกลูฟี่อะไรพวกนี้นะครับนะซึ่งผมก็คิดไปคิดมาเนี่ยพอคิดถึงความคุ้มค่าคุ้มค่าจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเหรียญดึงไว โดฟากับรอวิ่งแดงแบบเหรียญดึงไวธรรมดาธรรมดาน่าจะน่าจะเหมาะกับซาโบมากกว่าก็เลยเหรียญนี้ก็เลยใช้ชั่วคราวไปก่อนนะเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับนะเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบว่าไม่ได้รี skill สองเร็วอะไรขนาดไม่ใช่แบบว่าดึงเสร็จปุ๊บคูสอง skill สองก็จะมาละ skill หนึ่งรอแล้วก็ตีตีตีนิดหนึ่ง skill สองมาไม่ใช่นะนะมันมันไม่ได้ cooldown เร็วขนาดนั้นนะครับนะด้วยความที่ว่าใส่ได้แค่สองเหรียญด้วยแหละนะครับนะโอเคตอนนี้เราก็อธิบายรายละเอียดกันไปเป็นพอสมควรแล้วเราไปตัดเข้าสู่ gameplay ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ let's go มาฮะท่านผู้ชมครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกหลังจาก re-rank มาก็อันนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมกดเกมแรกเลยนะเออผมยังไม่ทันได้กด rank ด้วยซ้ำนะครับนะมากดเล่น challenge ก่อนเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นสมบัติมหาศาลนะครับนะโดยส่วนตัวผมชอบดึงธงอยู่แล้วนะนะเรื่องดึงธงนี้ขอให้บอกนะครับนะมาครับสามสิบล้านชนะแน่นอนนะครับนะโอเค ผมว่าจะไปธงตรงกลางนะครับนะรุจิผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาจะมาไวหรือเปล่าโอ้แต่ว่ากราฟมาว่ะโอเคเราถึงปุ๊บเราดึงเลยฮะเราดึงเลยกราฟต่อยไปสิ ต่อยจริงว่ะโอ้โหอุ้ยเกือบตายโอเคเพื่อนดึง มันจะเสร็จอยู่แล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับซาโบเราได้เราก็ชื่นใจนะครับนะมาครับเอาซาโบเรามาต่ออุ้ยเห็นด้านขวานั่นแบบไหมครับไม่มีคนไปดึงเลยเราก็ขึ้นระเบิดไปเลยโอเคมา ขึ้นปืนใหญ่มาลงจอดแล้วเราก็ดึงเลยฮะ โอเคครับสวยๆตรงนี้เป็นสามธงที่เราสามารถปรับปั๊มไปได้เรื่อยๆนะครับนะก็คือเวลาเราดึงธงสามธงเสร็จมันก็จะมีธงสักอ่าธงแรกที่เราดึงมันก็จะ cooldown เสร็จพอดีนะครับนะก็ ไอ้สามธงตรงเนี้ยคือถ้าไม่มีใครมาแย่งเรานี่เราก็เก็บสบายๆครับเก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับนะ เกมนี้ก็ไม่ได้ม่วนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็จะมีช็อตบวกนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็โดนโดนต่อยหัวแตกไปนะครับนะ ตบเอ้าโอ้ย skill ผิดนะครับนะโอเคมา skill ผิด <laughs> ตอนนี้สิบสี่ธงแล้วนะครับสองนาทีกว่าโอเคตรงกลางเขานัวเขานัวอะไรกันจ้าเอ้ยโซโลไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ของผมหลบโอเคหลบโอ้โหมันติด perfect dodge ได้ไงวะโคตร delay โอเคตั้งโอ้โห skill ตั้ง skill ไม่ทันอุ้ยมันมัน sparking มาหลบโอเคเอ้าผมไฟหมดอ้าวเรียบร้อย <laughs> โอ้ไฟหมดก็เรียบร้อยสิครับจักรพรรดิเพลิงหมดก็ดึงหน้าด้านๆไม่ได้นะครับนะมาครับเอารุจิมากันต่อเอามากันแบบรวดเร็วนะครับเราขึ้นไปดึงธงแนวเดิมเลยสามธงที่มันไม่มีใครดึงนะผมดึงเองนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมได้ลองเซตเหรียญลด cooldown เอ่อให้กับพวกตัวสายวิ่งอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมเซตเหรียญที่ผมชอบที่สุดก็เป็นเหรียญดึงธงไวนะครับนะก็คือจับธงปุ๊บก็ดึงปรึ๊ดเดียวเสร็จนะครับนะแค่นั้นแล้วเราก็ไปธงอื่นนะครับนะไม่จำเป็นต้องคือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะชอบแบบว่าดึงเสร็จแล้วลด cooldown skill นู้นนี้นั้นแล้วแบบว่าดึงเสร็จแล้วจะได้กดต่อเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เออสำหรับผมมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะก็คือเราดึงได้ดึงไวอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับนะสมมติว่าเกมมันกำลังแบบว่าดุเดือดแล้วแบบต้องดึงธงสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะดึงแบบพลิกสถานการณ์อะไรอย่างนี้นะครับนะ โอเคมา ตรงนี้ก็ปั๊มไปครับโอ้ฝั่งนู้นเขาเขาไม่เขาไม่นัวเลยนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมมีเกมนัวๆอยู่มาเกมหนึ่งนะนะเกมนี้ก็เป็นแบบว่า ออเดิร์ฟชิมลางไปก่อนแล้วกันนะครับนะมาครับมาดูแต้มที่ได้ของเราโอ้โหผมอันดับสุดท้ายเลยนะ <laughs> โอเคครับนะก็โอเคการสมัครยังไม่เสร็จสิ้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครเข้าใจบอกผมด้วยนะครับนะ <laughs> ผมก็แค่เล่นเก็บแต้มไปงั้นแหละนะครับนะแต่ว่าเกมนี้เราได้มา หมื่นห้าพัน ใช่ไหมโอเคงั้นเราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเกมที่สองครับเกมนี้ก็เกมนี้แหละน่าจะเป็นเกมที่นัวนะครับนะก็ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวนะครับนะ <laughs> ผมเองก็เหมือนกันนะครับนะฝั่งนู้นนี่ค่อนข้างที่จะดึงตึงพอสมควรนะครับนะโอ้ยโอเคฝั่งนู้นมีซันจินะครับซึ่งในด่านนี้นี่พวกสายวิ่งนี่ยิ้มหวานนะครับนะมาครับสามสิบล้านชนะแน่นอนครับใน challenge รอบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าใครที่จะมาเล่นเนี่ยก็เอาสายวิ่งแบบว่าเป็นตัวที่มันมี skill เคลื่อนที่เยอะๆอย่างแบบว่าพวกรุจิซันจิอ่าอะไรงี้โรเจอร์ก็ได้นะครับนะก็เอามาเล่นกันนะครับนะกดตั้งเคาน์เตอร์โอ้โหไม่ไม่ทัน <laughs> อ้าวซาโบ มันตั้งเคาน์เตอร์ตีตีโอ้โหเผลอตีโดนเคาน์เตอร์มันด้วยสวยแล้วเราน่าจะเอาไม่ออกครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นเลยแล้วกันโอ้โหเราติดติดเดินช้าอย่างนี้สวย ก็สำหรับอีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ดึงธงเนาะก็เอาพวกตัวสายวิ่งที่มันพิ้วๆมานะครับนะอย่างเช่นพวกซาโบลุจิซันจิโรเจอร์อะไรอย่างนี้นะครับนะอ่ะยามาโตะนี่น่าจะพอแบบมี skill พุ่งบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนะก็แต่ว่าตัวที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะไม่มี skill ในการเคลื่อนที่อย่างเช่นพวกว่าพวกแชงอะไรเงี้ยก็อาจจะเล่นแบบว่าเขาเรียกอะไรดึงธงไม่ทันพวกบรูโน่อย่างเงี้ยเออบรูโน่อย่างเงี้ยก็น่าจะเอามาดึงธงมันนะครับนะโรเจอร์เออยาวไปยาวไป มาครับตรงนี้ต้องเป็นของผม ดึงแล้วผมไม่มีจักรพรรดิเพลิงตั้งเคาน์เตอร์อ้าวอย่างนี้ก็ทั้งวันยังได้อะเพื่อน <laughs> โอเคครับตัวซาโบก็เป็นตัวที่เกรียนพอตัวนะครับในโหมดนี้อุ้ยสวยมันตั้งโอ้ยไม่เป็นไรโดนมาก่อนหนึ่งทีแต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับเอ้าดอทอย่างนี้ตั้งครับเคาน์เตอร์เออนั่นแหละโอเคถ้ามันติดเคาน์เตอร์ง่ายอย่างนี้ถ้าแบบเขาเรียกอะไรหลงกลเคาน์เตอร์ง่ายอย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับนะเออแต่ทีมฝั่งนู้นเขาธงนำว่ะเฮ้ยเอาเลือดมาก่อนอุ้ยตายเลยว่ะ โอเคสวยๆครับ เราดึงธงตรงนี้ก่อน ไว้ฝั่งนู้นได้แต้มสามแต้มเยอะจังเลยโอเคฝั่งเราทีมเรากำลังดึงธงสามแต้มครับไปครับไปช่วยเพื่อนเรา เรามาช่วยเราเพื่อนโอเคตรงนี้อุ้ยเพื่อนเราโดนดึงเพื่อนเราโดนกระเด็นออก ตั้งเคาน์เตอร์อ๋อแม่งไม่มีใครตีเราเลย <laughs> ไม่มีใครตีเราเลยโอ้โหดีไงหน้าแหกเลยสวยแล้วแต่เรายังมีจักรพรรดิเพลิงอยู่ครับเรายังติดสถานะอยู่ เรายังเดินเข้าไปดึงด้านด้านกดเคาน์เตอร์ตีเออนั่นแหละโอเคอย่างนี้ทั้งวันยังได้บอกเลย มาครับโอเคสามแต้มนี้ก็เป็นของเราครับโอเคแต้มเสมอแล้วแต้มเสมอแล้วไปครับ เราหาจังหวะ เข้าไปธงเขาเรียกว่าอะไรธงสามสามสามเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ธงเรียงกันสามติดกันสามอันอย่างเงี้ยเออสิบแต้มแต้มเสมอกันเลย มาครับมาดึงต่อเอ้ยหลบโอเคสวนหนึ่งทีสองทีอุ้ยมันเดินข้างโอ้โหโดนสับศอก โดนสับศอกมาหน้าหงายเฮ้ยลูฟี่นิกะเก็บเก็บธงไปเรื่อยๆครับสวยๆหลบไม่โดนด้วยอ่ะเอาจักรพรรดิเพลิงไปก่อนอืมโอเคครับ มาถือว่าดีครับเรามี knockback อ่าโรเจอร์อย่างนี้โรเจอร์นี่ไม่มีใครเขาเล่นไม่เขาไม่เล่นนิยมเล่นกันในโหมดนี้นะเพื่อนนะเอออืมพอพูดเสร็จก็โดนปาดหน้าเค้กมาเลย <laughs> มาครับดึงต่อตั้งเคาน์เตอร์ ไม่ตีเอ้าโอ้โหเคาน์เตอร์ยังไม่ทันหมดเลยลูกรีบตีไปไหนโอเคมาครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วครับอุ้ยตรงกลางมีเขาดึงสามแต้มถ้าเขาดึงได้เราเราสวยเลยไปครับสงครามสามแต้มอ้าวธงว่างอย่างนี้เออเอ้า อ้าวนี่ผมตุยเหรอเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่ <laughs> เป็นไรครับตอนนี้เรายังธงนำอยู่ โอ้ฝั่งนู้นเขาได้สามแต้มอู้ยี่สิบเจ็ดโอเคโอเคโอเคเราเราต้องดึงตรงนี้ครับเราต้องดึงตรงนี้เราน่าจะได้ฉีกแต้มเข้าไปครับเอออย่าเสมอนะเว้ยโอเคผมในโหมดนี้ผมไม่เคยเสมอเลยเออแต่ว่ามันมันก็มันไม่น่าเสมอกันเพราะว่าถ้ามันถ้ามันยี่สิบแปดเท่ากันเขาก็น่าจะคิดจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเลขด้านหลังนะครับนะโอเคอุ้ยเกมนี้เรา เอ็ม วี พี ด้วยโอเคเราไปดูแต้มดีกว่าว่าเราได้แต้มเท่าไหร่นะครับนะมาครับเราได้แต้มมาโอ้ผมได้แต้มมาหมื่นหกโอเคเลยนะครับนะ มาครับเกมนี้เกมที่สามแล้วนะครับนะก็ผมเปิดด้วยลุจิเช่นเคยนะครับนะแต่ว่าในคลิปอ่ารอบนี้ก็น่าจะมีซาโบบ่อยพอตัวนะครับนะ <laughs> ฝั่งนู้นมีคุซันด้วยโอเคถือว่าฝั่งนู้นเราไม่ได้เจอคนแบบว่าเหรียญตึงๆเรามาโดนมาแบบเปิดประเดิมเราอะไรอย่างนี้ก็พอโอเคนะครับนะมาครับสามหมื่นสามสิบล้านชนะแน่นอนจะไปสามหมื่นซะแล้ว <laughs> มาครับผมหลบไปแล้วก็ไปด้านล่างครับ เดี๋ยวลุจิผมเปิดมาผมจะใส่ธงเก็บขอบธงไปก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเค มาครับคือรุจิมันไวไงผมชอบตรงที่ว่าตัวมันแบบเคลื่อนที่ได้เยอะแยะดีนะครับนะ โอเคอยู่อยู่อยู่ในไฟเพื่อนเขาไว้ <laughs> อยู่ในไฟเพื่อนถือว่าช่วยเพื่อนอุ๊ยโอ้โหโดนคุซันตีติดไฟดิเอ้าโอ้โหแล้วโรเจอร์มันดึงอยู่เอาโลโคกันไป ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่แต่ขอนิดนึงอะวะเอ้ยเอ้ยหลบหลบ ต่อยโอ้มันต่อยไม่ทันติดแช่เอ้ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ถึงตัวมันจะไม่กันเออถึงตัวมันจะโดนสถานะแป๊บเดียวแต่ว่ามันก็ยังโดนอยู่ดีนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ ซวยกันไปนะครับนะอ่ะไปดึงตรงตรงนู้นดีกว่าตรงไกลๆพี่มาแล้วตรงนี้พี่ดึงเองอ้าวโดนนะฮะตีอย่างนี้ก็โดนไปฮะไปเลยโซโลเรารู้ว่านายไม่ใช่สายวิ่งแต่นายเป็นสายหมัดที่แท้ทรู <laughs> โอ้โหเฮ้ยแต่ขอฟันแรงกว่านี้ได้เปล่าเออมันน่าจะมันน่าจะติดเอ่อกันตายนะคุซันนะครับนะ โอเคครับตอนนี้ก็ทีมเรา ธงนำนะครับนะแต้มนำดึงสบายๆครับ เอาจักรพรรดิเพลิงติดโอเค <laughs> ดีนะยังออกยังออกมาได้ไงตรงนี้เอ้ยโดนสับศอกโอ้โหเอ้ยมันจะดึงโอ้ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาธงนี้ก็ได้นะครับนะ ธงตรงนู้นพี่ขอเด้อจ้าโอ้ยมันดึงเสร็จพอดีเลยหลบไม่ติด perfect dodge ด้วยอ้าวไฟไม่โดนนะพี่จ๋าตั้งเคาน์เตอร์เอ้าโอ้โหมันตั้งไม่ทันคือแอนิเมชันไม่ขึ้นตั้งไม่ทันนะครับนะผมไปธงอื่นก็ได้นะครับ โอเคดึงธงตรงนี้ก่อนครับ มันเดินลงมาโอเค ถ้าโดนเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็ต้องวันยังได้นะครับโอปะตรงกลางมีมีมีศึกชิงศึกชิงสามแต้มไป มาแล้ว smash โอเคโดนไหมครับตั้งอ้าวโดนผลักออกอย่างนี้ตั้งเคาน์เตอร์ตีไม่ไม่มีคนตีอีก <laughs> จินเบย์เรา skill สวยเกินสวยครับแต่ทีมเราได้ก็โอ้โหนี่ไงไม่เป็นไรครับทีมเราได้ก็โอเคครับ วิซาโบซาโบใจเย็นลูกใจเย็นขอเลือดคืนโอ้มันหลบได้ทุกดอกแล้วบอกว่าหลบจริงจังเอ้ยตบมันตบฟรีอุ้ยโอเคอู้ จินเบย์ผลักแรงมากนะครับ ดึงครับ มาเดตีปะตั้งเคาน์เตอร์อ้าวอย่างนี้ก็ทั้งวันดิครับอย่างนี้ก็ทั้งวันตั้งเคาน์เตอร์ เอออย่างนี้ก็ทั้งวันดิวะ <laughs> อย่างนี้ก็ทั้งวันสิครับเรียบร้อย ไปครับไปจักรพรรดิเพลิงชนโอ้โหชนหน้าแหกหมดออกมาดิ <laughs> วินาทีนี้ใครกระทบไหล่ผมผมชนตัวแหลกหมดนะครับมาดึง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 ยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกต่อสิบห้านะครับฝั่งนู้นตามไม่ทันหรอกหลบเอ้าแชงมันไปไหนวะ <laughs> skill ขอเลือดหน่อยไม่ได้เลือดเลยโอ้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 โหโอเคเกมนี้ก็ <laughs> ให้เพื่อนดึงธงไปนะครับนะผมไม่ได้ดึงอะไรเยอะแยะเลยนะครับนะเกมนี้มาครับมาดูแต้มที่เราได้ดีกว่านะครับผมก็ได้แต้มมา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe นะครับเป็นกำลังต่อไปกันด้วยนะครับนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ